ที่มาแต่เช้าเลยนะ ห้องเงี้ยวเงี้ยวอ่ะ เข้ามาหาไก่ลูกให้อาหารไก่ มีแต่ผักไก่ ย่าเขาซื้อผักมาให้ เดี๋ยวรอก่อนเองถึงคิว คิวเองต้องรอก่อนเนาะ รอก่อนเนาะ เองรอก่อนเนาะ นะไม่ใช่คิวแมว คิวไก่ <laughs> คิวไก่อยู่คิวไก่ไม่ใช่คิวแมว รอก่อน เดี๋ยว ให้ผักไก่ก่อน อ่ะอ่ะ รออยู่นอกก่อน ฮะ เออรอฮั่นรอฮั่น รอก่อนรอก่อน รอแป๊บหนึ่ง ข้าให้ไก่ก่อน ต้ม อ่ะลูกอ่ะ เลย อ่ะลูกอ่ะไอ้ต้มอ่ะ เหลือติ๊กหน่อยสามตัว ลูกเขาอย่าออกไปเองนะเว้ย เอาตัวนั้นเป็นบทเรียนนะไอ้ตัวสีแดงอ่ะ ไปละโดน แมวหรือโดนอะไรติก็ไม่รู้ เอ็นดูจัง เดี๋ยวข้ากระเทให้ตรงนี้ ก็กินเอง ถ้าเอาไว้ในถุงมันอวม มันร้อน ฝากไว้นี่ก่อน อ่า กินเลยเออ อาหารก็มี เพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์ โอ้เจ้าน้องใหม่ลงมาเลย ลงจากฟักไข่เนาะ จะให้เผื่อให้เยอะๆอ่ะ อ่ะ ใส่ถาดไว้เยอะๆเลย จะได้ไม่อด กินผักก็ได้ กินอาหารก็ได้ แล้วแต่พวกเอง เลย เหลือไก่ติ๊กหน่อยสามตัว ให้รอดปลอดภัยนะลูก สามก้อน สามก้อน สามก้อนเสาเพิ่นว่า หนึ่งเขาได้กินเขาได้สามก้อนเสา ร่วมกับแม่เจ้าก็ได้สี่ก้อนเสา หนึ่งเขาได้กินอุดมสมบูรณ์ เฮงๆ ถือเป็นเคล็ดดีอะ บุญเขาเหลือแค่สามตัว ส่วน ในรังนี่ดู ห้า ห้า เป็นสิบ ห้า ห้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ด ยอดเท่าเดิมนะครับ สิบเอ็ดลูก อ๋อ สวยสวยขอให้ฟักออกได้ครบ สิบเอ็ดตัวนะลูกนะ โอ้ครบสิบเอ็ดตัวนี่สุดยอดเลยบอกให้ลุ้นต่อไปนะครับ ออกมาครบทั้งสิบเอ็ดตัวไหมครับ คงจะออกครบแหละตัวนี้เขาสายยังไข่ได้ตั้งสิบเอ็ดฟอง ปกติเจ็ดแปดเก้าแก่นนี่ก็โอเคแล้วนะ ถือว่า เยอะมากแล้ว นี่เขาไข่ให้ได้ตั้งสิบเอ็ดฟอง ถือว่าสุดยอด นะ นะปีใหม่นะ นะปีใหม่นะ นะขอจับหน่อยเลย เร็วๆเลยจับหน่อยเลย จับหน่อย จับหน่อยจับหน่อยจับหน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจับหน่อยจับหน่อย แป๊บเดียวแป๊บเดียว เออจับหน่อยจับหน่อย อืม อ่ะจับได้จับได้ ไป อ่ะเข้าไปละ ผักกันกินอาหารเยอะแยะ ข้าวก็มีผักก็มี น้ำก็มี เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ เปลี่ยนน้ำให้ใหม่ ขาดน้ำจับไปไหนหมด อืม อืมใหม่ แบบนี้ อันนี้ เพิ่ม โอเค อ่าไปละไปละ ไป โอเคละโอเคละ ไปละ จูจิ จูจิ จูจิจูจิจูจิ จูจิ